เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละคร2 ทุ่มตอน
อรอนงค์สิริวชิรภักดิ์ตอนที่ 20
กูนั่งดูข่าวไทยรัฐเรื่องน้องฟ้า เรื่องอีกั้งกับไอ้อ้วนที่ทรมานคน กูพอเข้าใจได้ว่าสันดานมันหยาบเพราะมาจากนรก แต่เรื่องน้องฟ้านี่สิ กูไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงยอมคนได้ขนาดนี้ คนเรามันอ่อนแอได้ขนาดนี้เลยเหรอ ขนาดไม่กล้าสู้ ไม่กล้าแม้แต่ร้องขอความช่วยเหลือ ไทยรัฐก็เล่าเรื่องการหนีจากนรกมาเจอทั้งแม่ชีทั้งตำรวจ พอไอ้อ้วนมารับกลับก็ยอมกลับไป พี่อุ๋ยก็อธิบายว่ากลัวไอ้อ้วนเลยต้องยอมกลับ คืองี้นะมึง กูไม่เข้าใจ มันมีเหรอหนีมาเจอตำรวจแล้วยังยอมกลับไปกับโจร การศึกษาไทยมันห่วยขนาดที่ไม่เคยสอนเด็กเลยเหรอเรื่องสิทธิในร่างกาย อ้าวอีตรีนุชมึงปรับหลักสูตรด้วยอีดอก เด็กไทยแม่งหัวอ่อนแท้ ปกป้องตัวเองไม่เป็น อันนี้กูงงมาก วิชายูโดต้องเข้าแล้ว หลักเบื้องต้นคือหากมีใครมาหาเรื่องต้องพยายามหนีก่อน อย่าไปตอบโต้ แต่ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือมึงต้องสู้เข้าใจไหมอีดอก หลักการต่อสู้ป้องกันตัวเป็นเหมือนกันหมดทุกศาสตร์ อย่าไปตอบโต้อย่าอวดเก่งเลี่ยงการปะทะให้ได้ก่อน จนสุดวิสัยก็งัดแม่ไม้มวยไทยจัดหนุมานถวายแหวนให้แม่งเลย อย่าให้มีคนแบบน้องฟ้าอีก คนที่ไม่รู้แม้แต่เรื่องสิทธิในร่างกายตัวเอง ไม่รู้แม้แต่กลไกการป้องกันตัวจากอันตราย พวกมึงก็อย่ามาด่ากูละว่าทำไมมาวิจารณ์น้องฟ้า อ้าวกูก็งงไงตามสัญชาตญาณของคนหรือสัตว์ หากเข้าสู่ภาวะอันตรายจะต้องต่อสู้ไม่ว่าด้วยกำลังกายหรือด้วยสมอง ต้องหาทางเอาตัวรอดจากภาวะวิกฤตให้ได้ เพื่อให้มีชีวิตรอดต่อไป แล้วภาวะที่เหยื่อรู้สึกผูกพันกับคนร้าย กูก็เคยฟังไม่ใช่ว่ากูไม่รู้เรื่องจิตวิทยานะ ที่อุ๋ยอ่านข่าวว่าฟ้ารักเจ๊กั้งแบบแม่เลยปล่อยให้แม่ตีแม่ทำร้าย กูฟังแค่นั้นกูสรุปให้พวกมึงเลย ว่าหลักสูตรการศึกษาชั้นอนุบาลชั้นประถม ต้องยัดเรื่องสิทธิในร่างกายให้เด็กเรียนอย่างด่วน ทั้งเคสอีหนึ่งจบทวารที่ลูกสาวซื่อบื้อให้พ่อบีบนมบีบก้น ทั้งเคสน้องฟ้าที่ให้เจ๊กั้งกระหน่ำตีแล้วไม่แหกปากเรียกให้คนช่วย มันคือการที่เด็กไม่รู้เรื่องรู้ราวว่าร่างกายตัวเองมีค่าแค่ไหน แม้แต่พ่อแม่ก็ไม่มีสิทธิยัดเยียดความรุนแรงให้ลูก กูไม่รอนักจิตวิทยาแล้ว กูระบายเองละกัน ใครมีลูกมึงสอนแต่เล็กแต่น้อยเลย อวัยวะส่วนไหนห้ามให้คนอื่นมาจับ เช่นปากนมก้นจิ๋มจู หากใครมาจับให้วิ่งหนีหรือตะโกนให้คนช่วย ไม่อย่างนั้น จะมีอีกกี่น้องฟ้าที่โผล่มาอีกในอนาคต ส่วนคดีน้องจูน ไม่รู้ใครพี่ใครน้องละกูเรียกตามบก.ลายจุด ที่โดนสามีซ้อมปางตายแล้วไปขึ้นศาลทหาร นั่นก็ยังจัดว่ามีเลือดนักสู้ไม่ยอมให้ผัวซ้อมอยู่ฝ่ายเดียว แม้ผลทางคดีมันจะออกมาทุเรศทุรัง ตามสไตล์กลาแลนด์ก็เถอะ เพราะระบบศาลทหารในยุคควายสช.เรืองอำนาจ พวกมึงก็รู้อยู่ว่าศาลพระภูมิยังจะศักดิ์สิทธิ์มากกว่า เอาเข้าเรื่อง อีฮวก กูบ่นซะยาว แฟนคลับออนอนงของกูนั่งหาวหมดแล้ว นี่กูรอให้น้องนงได้รับยศคุณหญิงเร็วๆนะ ไม่รู้ทำไมปล่อยให้เบญชยุตราและหนึ่งฐานิดาแซงหน้าไปได้ วันนี้กูจะมาเล่าเรื่องโรงแรม4ดาวต่ออีกนิดนึง จากตอนที่แล้วกูได้โชว์เสาไฟโคมไฟของโรงแรมไปแล้ว หากใครก็ตามที่เสร่อถ่ายรูปติดโคมไฟพวกนี้มา แล้วระบบเซ็นเซอร์กูตรวจจับได้ รูปภาพจะวิ่งเข้ามาในระบบและโชว์เลยว่ามึงไปเที่ยวที่นี่ แล้วหากมึงผมสั้นซอยมีเพื่อนในสังกัดที่เกี่ยวกับคุณหญิงทั้งหลาย แสดงว่ามึงอาจจะเป็นเด็กของท่านประธาน การลงรูปในยุคที่ AI เรืองอำนาจก็เป็นแบบนี้ล่ะ ระบบกูจับได้เพิ่มอีก2 คน วันนี้มาทำความรู้จักกับ นววรรณ สิริวชิรภักดิ์ สาวผู้ทำตัวโลโปรไฟล์ แต่ก็ไม่สามารถรอดดวงตาพญายมไปได้ ภาพโคมไฟแม่งลอยเข้าตาข่ายดักวิญญาณของกู นววรรณ เป็นสาวเหนือ ก็แถวแถวลำปางเชียงใหม่ ไปหากันต่อเองว่าคนแถวไหนกันแน่ เป็นศิษย์ร่วมสำนักกับออนอนงเบลชยุตราหนึ่งฐานิดาและสังวาน มีอาจารย์ร่วมสำนักแถวแถวปราณบุรี มึงคงรู้นะว่าแถวนั้นเขาผลิตทหารนายสิบ และมีการฝึกโดดร่มกันแถวไหน ใครไม่รู้มึงก็ไปนอนสวนสนประดิพัทธ์สักคืนสองคืน จะได้หายเสร่อว่าหน่วยฝึกมันมีที่ไหนบ้าง หลังจากฝึกเสร็จก็ทำงานแบบเดียวกับที่เขาจ้างมา คือต้องรักษาความปลอดภัยให้ท่านประธานผมยาวๆก็ต้องตัดสั้นซอยจนเพื่อนพากันบ่นว่าเสียดายผมสวยๆสาวเหนือนั้นผิวขาวละมุนพอมาฝึกมาโดนแดดแม้ดำก็ไม่ดำนานผิวฟื้นฟูได้เร็ว ประกอบกับหน่วยนี้พากันศัลยกรรมและดัดฟันกันเป็นนิสัย นววรรณจะได้ทำหรือไม่ กูก็ไม่รู้นะอีฮวกลืมบอกชื่อเล่นนววรรณชื่อเล่นคือน้องเต้ยณ ปัจจุบันก็เป็นผู้พันแล้วส่วนเพื่อนรุ่นเดียวกันที่ไม่เข้าตาท่านประธานยังเป็นจ่าสิบเอกอยู่เลยเวรกรรมเวรกรรมนววรรณจะแก่กว่าคุณหญิงเบลนะเพราะรุ่นนี้เขารับสมัครเป็นช่วงอายุถ้าเบญชยุตราอายุ 28 นววรรณก็จะอายุ 33 ปี นววรรณเป็นคนที่รักสัตว์มากทั้งหมาและแมวความเป็นสาวเหนือที่ใจเย็นชอบสล้อซอซึงและกีตาร์ก็อาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้รับความรักจากท่านประธาน และได้บินไปเยอรมันร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่แต่จะรบกันอีท่าไหน กูก็สุดจะเดา แค่อยากถามนววรรณว่าค่าที่พักใครออกให้จ๊ะแล้วได้ค่าเบี้ยเลี้ยงตอนไปราชการต่างประเทศไหม ให้เพื่อนรักที่เป็นเน็ตไอดอลมาตอบก็ได้นะ เพื่อนรักคงตอบแทนประชาชนได้เพราะเป็นคนแรงแรงตรงไปตรงมาถ้าให้ดีขอบิลค่าใช้จ่ายทั้งหมดของนววรรณด้วยพวกสามกลีบลำดวนจะได้หุบปากเลิกนินทาแล้วพวกสลิ่มน้ำเหลืองจะได้กราบสนิทใจ ในตอนนี้กูจะเบลอหน้าให้นะกูไม่เปิดหมดแบบคนอื่นถือเสียว่าเป็นโปรจากกูเห็นทำตัวโลโปรไฟล์แต่เสือกถ่ายติดธงเยอรมันกับระเบียงโรงแรมมาให้กูเห็น มาแนวเดียวกับคุณหญิงหนึ่งฐานิดาอยากโชว์โรงแรมอยากโชว์หิมะแถมโชว์ในช่วงที่กระแสไม่เอา112คุกรุ่นทุกทวีป คนชื่อนววรรณคนนี้จะใช่คนเดียวกับนววรรณสิริวชิระผักหรือไม่กูไม่ฟันธงนะกูแค่สงสัยกูไม่ได้เก่งเหมือนช่องคนไทยใน UK นะ เอาพอหอมปากหอมคอนะฟังแต่สาวอีสานมาเยอะแวะขึ้นเหนือพอเป็นพิธี ใครที่รอแคปภาพเพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับรูปนี้ที่คนไทย UK ได้โพสต์ไว้เป็นรูปอ้างอิงให้สามกลีบลำดวนได้สะกดรอยตาม มึงหมดสิทธิ์นะจ๊ะ มึงก็ดูรูปอ้างอิงต่อไปเถอะ ตอนนี้กูไม่เปิดหน้า ใครมีปัญญาเปลี่ยนภาพที่เบลอกลับไปเป็นภาพต้นฉบับ มึงทำเอง แล้วมึงจะเห็นแบบที่กูเห็น ว่าคนนี้สวยมากน่ารักมาก สวยกว่าเมียน้อยท่านประธานอีก ส่วนใครที่บอกว่ากูโม้ แล้วมึงมาตามฟังทำไม ไอ้โรคจิต นี่นิทานหลอกเด็กนะ มึงกดดู playlist ด้วยไอ้บ้า กูเขียนว่าเรื่องจริงซะที่ไหน อีกเรื่อง สำหรับคนที่ถามว่าทำไมที่บ้านปล่อยให้ลูกสาวมาทำงานนี้ คืองี้นะแม่สามกลีบดอกลำดวน กูบอกให้เลยว่าที่บ้านสาวๆพวกนี้ชอบมากและเป็นสลิ่มทั้งตระกูล จบนะไม่ต้องมาถามอะไรเสร่อแบบนี้อีก เขารักโคตรเหง้าท่านประธานและไม่เคยสนใจเหตุการณ์เดือนตุลา ไม่เคยสนใจเหตุการณ์ฆ่าคนเสื้อแดง เขาไม่สนใจนะจ๊ะ เพราะเขาคิดว่าท่านประธานคือเทวดา เทวดามีหรือจะฆ่าคน มีหรือจะใส่เสื้อผีบ้าแบบจัสติน เทวดาที่ไหนจะใส่เสื้อแบบนั้นเดินออกจากวัง นั่นระดับประธานบริษัทนะ ประธานคงไม่เหี้ยขนาดนั้นหรอก เทวดาของชาติใส่เสื้อขาวนะจะอีสามกลีบลำดวน นี่คือแนวคิดของสลิ่มน้ำเหลือง ผู้เป็นพ่อแม่ของสาวสาวแก๊งออนอนง ตอนหน้าจะมาเล่าเรื่องน่ากลัวน่ากลัว กูจะเล่าเรื่องผีสามหัว มึงห้ามผวนล่ะ ช่องนี้เป็นช่องกลอนการเมืองและสังคม แต่ตอนนี้กูติดพันซีรีส์ออนอนงอยู่ ถ้าเห็นกูลงกลอนกวี ก็เข้ามาฟังด้วยนะฟังให้มันครบทุกมิติ เห็นกดซับเข้ามามากมาย อย่าเสือกฟังแต่เรื่องแม่หญิงทิงนองนอย ไปละ จะไปดูช่องหม่อมดิวทอพอจอรอทัพพีจะร่วง ส่วนช่องนี้ก็ขอกล่าวทิ้งท้ายว่า ตอลอจะลอ ตะหลิวจะร่อน
จบตอนออนอนงค์ซีรีย์ วชิรภักดิ์ตอนที่ 20
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี